สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเคส Apple Pencil น่ารักน่ารักรูปเป็ดอันนี้กันค่ะ เคสอันนี้ปอยสั่งมาจาก Shopee ราคาประมาณ100กว่าบาทนะคะ อันนี้จะเป็นเคสของ Apple Pencil รุ่น 2 ค่ะ จริงๆแล้วมีขายทั้งของรุ่น 1 แล้วก็รุ่น 2 เลยนะคะ แต่ปอยซื้อเป็นของรุ่น 2 มาทั้ง 2 อันเลยค่ะ เพราะว่าปอยตั้งใจจะเอามาใส่กับปากกา stylus goojodoq ที่ปอยมีอยู่นะคะ ปากกา goojodoq จะเป็น stylus สำหรับเขียน iPad ที่สามารถวางมือเขียนได้ค่ะ จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Apple Pencil รุ่น 2 นะคะ ก็เลยสามารถใส่เคสร่วมกันได้ค่ะ ปอยมีทั้ง goojodoq รุ่น 8 แล้วก็ goojodoq รุ่น 10 เลยนะคะ สำหรับความแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้ปอยเคยทำคลิปรีวิวเอาไว้แล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ ทีนี้ปอยจะลองใส่เคสให้ดูค่ะ เริ่มจาก goojodoq รุ่น 10 อันนี้ก่อนนะคะ เวลาใส่ก็ใส่ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ ใส่ให้สุดแบบนี้นะคะ แล้วก็สวมส่วนที่เป็นหัวเป็ดลงไปค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เวลาจะเปิดปิดปากกาก็ถอดตรงหัวเป็ดออกนะคะ แล้วก็แตะ1ครั้งเพื่อเปิด แตะอีก1ครั้งเพื่อปิดนะคะ แต่สำหรับรุ่น 10 เวลาชาร์จแบตอาจจะยากนิดนึงค่ะ ต้อง เลื่อนอันนี้ลงมานะคะ ให้มีช่องสำหรับชาร์จค่ะ แล้วก็เสียบสายชาร์จได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าใครขี้เกียจเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เราก็สามารถตัดส่วนปลายตรงนี้ออกก็ได้ค่ะ จะได้เป็นช่องว่างสำหรับชาร์จได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ลองใส่กับ goojodoq รุ่น 8 อันนี้บ้างค่ะ นี่ค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดตรงหัวแบบนี้นะคะ เวลาจะชาร์จก็เปิดตรงหัวออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบสายชาร์จแบบนี้นะคะ รุ่น 8 จะชาร์จตรงปลายปากกาแบบนี้ค่ะ ก็เสียบสายชาร์จได้ง่ายนะคะ ส่วนเวลาจะใช้งานก็กดปิดเปิดได้ตามปกติค่ะ กด1ครั้งเพื่อเปิด แล้วก็กดอีก1ครั้งเพื่อปิดนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ดูน่ารักมากเลยนะคะ แถมหัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ทำให้ปากกาไม่กลิ้งหล่นด้วยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวปอจะลองเขียนกับ iPad ให้ดูค่ะ เริ่มจาก goojodoq รุ่น 10 ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่เคสแล้วก็เขียนได้ถนัดมือดีนะคะ ต่อมาจะเป็น goojodoq รุ่น 8 อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เขียนได้ดีแล้วก็จับถนัดดีมากๆเลยนะคะ สำหรับเคสปากการูปเป็ดอันนี้พอเอามาใช้กับกระเป๋า iPad รูปเป็ด ก็ยิ่งดูเข้ากันน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูน่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ